ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free ลาก่อน PeLe นักบอลขวัญใจรุ่นคุณลุงคุณปู่ของเรา เขาเจ๋งกว่า MaRaDoNa RoNaLDo และ messi จริงไหม ครั้งแรก และครั้งเดียวที่จะสรุปแบบแฟร์สุดใน สามสิบหก โลก แชมป์ จัดไป เปเล่นี่ดังมากนะฮะสำหรับคนอายุ หกสิบ บวกบวกขึ้นไป ซึ่งเขาเป็นเจ้าของฉายา The King หรือว่าราชาฟุตบอล ช็อตเด็ดเพเล่นี่เริ่มจากเล่นบอลอาชีพตั้งแต่อายุ สิบห้า กับทีมซานโตสในบราซิลถึง สิบเก้า seasons แล้วก็ สาม ปีสุดท้ายไปเล่นที่นิวยอร์ก ยู เอส เอ ครับ ซึ่งเพ่เนี่ยเฉิดฉายสุดกับทีมชาติบราซิลฮะบอลโลก หนึ่งเก้าห้าแปด ที่สวีเดนเนี่ยเพ่อายุแค่ สิบเจ็ด นะครับ เหมา สอง ประตูในรอบชิงชนะเจ้าภาพสวีเดนไป ห้าสอง เป็นแชมป์บอลโลกครั้งแรก สี่ ปีต่อมาในวัย ยี่สิบ ต้น เพ่พาทัพลุยบอลโลก หนึ่งเก้าหกสอง ที่ชิลีในฐานะนักเตะระดับท็อปของโลกที่ยิงไปเป็นร้อยกว่าประตูแล้วนะฮะ ซึ่งพี่น้องจะเห็นครับว่าวันนี้การที่แชมป์เนี่ยจะป้องกันแชมป์เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ฟรานซ์ชนะบอลโลก เก้าแปด สี่ ปีต่อมาที่เอเชียตกรอบแรก บราซิลคว้า trophy ปี สองพันสอง แต่มาจอดรอบ แปด ทีมสุดท้ายบอลโลกถัดมา สองพันหก อิตาเลียจัดไปแต่ว่าร่วงรอบแรก สี่ ปีต่อมา สเปนเป็นพีรพลปี สองพันสิบ แล้วก็ต่อมาที่แอฟริกาก็ตกรอบแรก เยอรมนีเป็นแชมป์บอลโลก สองพันสิบสี่ แล้วก็ตกรอบแรกปี สองพันสิบแปด ที่เก่งมากๆก็คือฟรานซ์ครับ แชมป์ปี สองพันสิบแปด แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งได้รองแชมป์ไป แต่เพเล่ทำได้แบบสุด unique ด้วยนะฮะ เพราะว่าเริ่มทัวร์นาเมนต์มาเนี่ยโชว์เทพโซโล่ผ่านสี่ซัดดับเม็กซิโก สองศูนย์ แต่นัดต่อมาเจ็บครับ แล้วก็ไม่ได้ลงเล่นอีกเลยนะฮะ แต่ทีมก็ดันไปถึงดวงดาว เป็นชาติที่สองต่อจากอิตาเลียที่คว้าแชมป์บอลโลก สอง ครั้งติดต่อกัน อย่างไรก็ตามตอนนั้นเพเล่ไม่ได้เหรียญแชมป์บอลโลกนะครับ เพราะว่ากฎตอนนั้นก็คือคนที่มีส่วนร่วมในรอบชิงเท่านั้นถึงได้เหรียญ สี่ ปีต่อมาบอลโลกที่อังกฤษเนี่ยบราซิลตกรอบแรกฮะ แล้วก็หลายคนเชื่อว่าหมดยุคเพเล่แน่นอน สถิติแชมป์บอลโลก สอง ครั้งคงจบแค่นั้น แต่บอลโลก หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ที่เม็กซิโกครับ เพเล่ในวัย สามสิบ จัดไป หนึ่ง โกลในรอบชิงทีมบินฟินเหนืออิตาเลีย สี่หนึ่ง ครับ เท่ากับบอลโลก สี่ ครั้งที่เพ่แข่งขันเนี่ย ฟันแชมป์บอลโลกไปถึง สาม สมัยไม่น่ามีใครมาทาบ record นี้ได้นะครับ แล้วก็ยิงรวมไป สิบสอง ประตูอยู่อันดับ ห้า นะฮะ ที่ หนึ่ง ก็คือ โคลเซ ของอินซีเจอที่ สิบหก goals เพเล่จากไป ในวัย แปดสิบสอง เมสซี่ พีคสุดครับหลังพาอาร์เจนคว้าแชมป์บอลโลก ส่วนโดเลือกจบชีวิตที่ซาอุ และสรุปใครเก่งที่สุดล่ะ ฉะนั้นผมจะเอา สี่ คนที่โลกพูดถึงมากที่สุดเรียงจากความเก๋าเพเล่ MaRaDoNa RoNaLDo และเมสซี่ วัดให้ดูชัดๆครับ อ่ะดูจาก World Cup บอลโลกครับ เพเล่จัดไปโอ้โหมากที่สุดครับ แต่สมัยเพเล่ไม่ยากเท่าสมัยนี้นะ เพราะสมัยก่อนบอลโลกเขาแข่งกันแค่ สิบหก ทีม แต่สมัยนี้มีถึง สามสิบสอง และอนาคต สี่สิบแปด ฮะ การคว้าแชมป์ระดับชาติของทวีปอ่ะยุโรปเขาเรียกว่ายูโร อเมริกาใต้เขาเรียกโคปาอเมริกานั้น โดกับเมสซี่เสมอกันคนละแชมป์ เมสซี่เป็นคนเดียวครับที่ได้เหรียญทองโอลิมปิก ถ้วยหูใหญ่ที่สุดระดับสโมในยูโรหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีก ถ้าเป็นที่อเมริกาใต้จะเรียกว่าโคปาลิเบอร์ตาโดเรส ช่องนี้ RoNaLDo จัดไปเยอะสุดครับ once with Man U four with Madrid รวม ห้า ครั้งนะครับ เท่ากับทั้งทีม Barca เลย มากกว่าทั้งทีม อายักซ์ที่ได้ สี่ แมนยูและอินเตอร์ได้ทีมละ สาม Juve และเชลซีได้คนละ สอง ห้า is very บ้า MaRaDoNa the only one ที่ได้แชมป์ลีกอาร์เจน เพเล่คือคนเดียวที่ได้แชมป์ลีกบราซิล หก สมัย RoNaLDo คือคนเดียวที่ได้แชมป์ลีกอังกฤษ สาม ครั้ง เมสซี่คือคนที่ได้แชมป์ลีกฝรั่งเศส MaRaDoNa และโดได้แชมป์ลีกสปาเกตตีคนละ twice เมสซี่คว้าแชมป์ลีกสเปน มากสุดถึง สิบ ครั้งครับ ส่วนบอลถ้วยในประเทศ เอฟ เอ ครับเมฟ มากสุด เจ็ด ครั้ง ดังนั้นจะมาสรุปว่าใครเก่งสุดดีสุดผมว่าหลงทางครับ เพราะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยมันเทียบกันไม่ได้ฮะ และความคิดคนเราเปลี่ยนทุกวัน ตอนโดพาทีมชาติโปรตุเกสคว้าแชมป์ยูโร และเมสซี่ไม่ได้บอลโลกทุกคนก็บอกว่าโดเก่งกว่า วันนี้เมสซี่ได้แชมป์บอลโลก โดเลือกจะไปเตะบอลที่ซาอุ หลายคนก็บอกว่าเมสซี่เก่งกว่าแล้ว และพี่น้องดูแชมป์บอลลีกที่อิตาลีครับ แม้ว่าโดกับ MaRaDoNa จะเท่ากันเนี่ย แต่สมัยก่อนเกมหนักกว่านะ แล้วก็ช่องว่างแต่ละทีมก็ยังไม่บานเท่ากับสมัยนี้ ฉะนั้นปีใหม่คุยแบบใหม่อย่าไปเปรียบเทียบว่าใครดีกว่ากันครับ คิดบวกว่าเราโชคดีขนาดไหนที่มีคนเก่งหลายคนในยุคเดียวกัน แล้วก็อย่าไปให้ค่าการยิงประตูหรือความดังเกินไปฮะ ใครดูบอลจะรู้ว่าสเปนในยุคหนึ่งก็เป็นยุคทองนะ ในยุคช่วงแบบ สองพันน่ะอย่างอาดูฮะ ผมโยนอิเนียสตาเข้าไปอีกคนหนึ่ง กองกลาง เขาคว้าแชมป์ระดับทวีปกับทีมชาติสเปนมากสุด สอง ครั้ง แล้วก็เป็นการคว้าแชมป์ยูโร สอง ครั้งติดต่อกันด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่ถือว่าเจ๋งที่สุดใน ห้า คนเลยนะ และถ้าเกิดหากวัดจากจำนวนแชมป์สำคัญอิเนียสตาเป็นรองแค่เมสซี่คนเดียวนะฮะ จึงขอสรุปว่าเพเล่คือเทพแห่งฟุตบอลโลก MaRaDoNa สร้างช็อตเด็ดบอลลีกอิตาเลียโน RoNaLDo คือซุปตาที่ conquered ทั้งในอังกฤษสเปนและอิตาลี เมสซี่คือราชาแห่งสเปน และอิเนียสตาคือตัวพ่อบอลยูโร คิดแบบนี้มีแต่มิตร ขอให้หยุดแพร่ยาพิษของการเปรียบเทียบที่ไม่มีใครรู้คำตอบที่แท้จริง
รู้แล้วทำไงให้นักบอลเนี่ยโวยกรรมการได้น้อยลง